สวัสดีครับ มาพบกับกล้องตัวใหม่ล่าสุดที่ทาง NST Network ส่งมาให้ทดสอบนะครับ ก็มาจากร้านที่อยู่ใน Shopee ร้านนี้เช่นเดิมนะครับ สามารถเข้าไปดูสเปค แล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้เป็นรุ่น CS หกสิบแปด X ห้า นะครับ สามารถซูมเลนส์ได้ ห้า เท่า ปกติจะสามารถซูมดิจิตอลได้อย่างเดียว ซึ่งกล้องที่ซูมเลนส์ได้จะราคาสูงขึ้นนะครับ สามารถต่อ Wi-Fi ได้ แล้วก็เป็นสามเมกนะครับ เป็น เอช ดี ห้า เอ็กซ์ Optical Zoom เนี่ยครับที่ก็เขียนไว้ แล้วก็สามารถ Detect Human ได้ Two Way Talk สามารถที่จะเห็นสีในเวลากลางคืน มีเสียงแล้วก็ alarm นะครับ กันน้ำได้ เป็นสเปคมาตรฐานของกล้องภายนอกของ Vstarcam นะครับ ภายในกล่องประกอบไปด้วยตัวกล้องนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือ มีกันน้ำพอร์ตแลนนะครับ แล้วก็มี hook กับน็อต แล้วก็ไขควงมาให้ด้วย ตามสเปคมาตรฐานสำหรับกล้องตัวนี้ค่อนข้างตัวใหญ่นะครับ ลองดูมือผมนะ จะตัวค่อนข้างบิ๊กเบิ้มเลยนะครับ น้ำหนักกล้องจะมากกว่ารุ่นก่อนๆที่เคยมีมาเนี่ยครับ จับแล้วรู้สึกได้เลยสำหรับกล้องรุ่นนี้มีสองเสานะครับ ซึ่งรู้สึกว่าเสาค่อนข้างใหญ่กว่ารุ่นที่ผ่านมา น่าจะส่งสัญญาณ Wi-Fi ได้ไกลกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน ส่วนด้านหลังตรงนี้เป็นฟองน้ำนุ่มๆปิดอยู่นะครับ มีสายออกมาตรงนี้ สายจะประกอบไปด้วย สาม หัว ก็คือมีหัวรีเซ็ต มีหัวไฟ แล้วก็มีหัว แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ ด้านหลังจะมีลำโพงอยู่บริเวณนี้ ลำโพงอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนตรงนี้ต้องขันน็อต สามารถใส่ Memory Card ได้ตรงนี้ สำหรับตัวกล้องนะครับ หน้ากล้องก็โห ใหญ่ชัดเจนมากนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าตรงไหนคืออะไรบ้าง เบื้องต้นเข้าใจว่าอ่ะเลนส์ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์แสง ตรงนี้เป็นไมโครโฟน แล้วก็ไฟเหล่านี้น่าจะเป็นไฟแสงขาว รวมถึงอินฟราเรดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบอีกทีหนึ่ง ตัวกล้องใหญ่นะ ใหญ่กว่า CS หกสิบสี่ พอสมควรนะครับ แล้วก็มี คิว อาร์ Code อยู่ด้านล่าง แนะนำว่าให้ทุกท่านถ่ายรูปตัวนี้เก็บไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเอาไว้ใช้ Register หรือเชื่อมต่อกล้องโดยที่ใช้สายแลน ไม่จำเป็นต้องเปิด Ultrasonic หรือไม่จำเป็นต้องสแกนก็ได้ ใช้ ไอ ดี ตัวนี้ก็ได้นะครับ ที่เป็น ไอ ดี ของตัวกล้องจะแตกต่างกันนะครับ สำหรับตัว Memory ผมก็ยังยืนยันว่าแนะนำรุ่นนี้เช่นเดิมนะครับ ผมชอบรุ่นนี้ยังไม่มีตัวไหนเสียนะครับ ของผมก็ใช้ดีปกติ ผมชอบใช้ขนาด สามสิบสอง กิก เพราะว่าราคามันไม่แพง เป็นราคาที่กำลังเหมาะสม ถ้าเกิดข้ามไป หกสิบสี่ ก็จะแพงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ สามสิบสอง ก็อยู่ได้หลายวันนะ ผมใช้วิธีบันทึกเฉพาะการเคลื่อนไหว เป็นยี่ห้อ SanDisk สีแดงเทานะครับ ตามที่เคยแนะนำไปก่อนหน้านี้ บริเวณที่ใส่ Memory Card นะครับ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับรุ่นก่อนหน้านี้ แต่รู้สึกว่าเขาประกอบมาได้แน่นมาก ฟิตเปี้ยอะไรไม่น่าล่ะ ถึงหนักพอสมควรนะครับ น่าจะมีหลายอย่าง เนื่องจากว่าเป็นกล้องที่ซูมเลนส์ได้นั่นเองนะครับ น่าจะมีกลไกพอสมควร มีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ Memory Card บริเวณนี้จะมียางกันน้ำซีลมาให้ด้วย ซึ่งรู้สึกว่ารายละเอียดเก็บรายละเอียดได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆ ในการใส่ Memory Card นะครับ ให้คุณหันหน้าทองแดงของ Memory Card ไปทางหน้ากล้องหน้าเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไป แค่นี้ จริงๆแล้วคุณสามารถส่องดูเองก็ได้ ถ้าไม่มั่นใจก็หาไฟฉายมาส่องดู ดูว่าขาทองแดงมันโผล่ออกมาจากด้านไหน ซึ่งมันจะมาแตะกับทองแดงด้านหน้าของตัว Memory Card ตัวนี้นะครับ ผมส่องดูแล้วก็เป็นด้านนี้ กดเข้าไปได้เลยเนี่ยครับ แค่นี้ ประกอบ Memory เสร็จแล้วมาดูอะแดปเตอร์บ้างนะครับ อะแดปเตอร์ก็เป็นรุ่นมาตรฐาน เป็นอะแดปเตอร์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ ดี ซี สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์ เช่นเดิมนะครับ สายของอะแดปเตอร์ไม่ได้ยาวมากนะครับ ประมาณ หนึ่ง ไม้บรรทัดราวๆนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ ฝั่งนี้ ผมจะเสียบไฟเลยลองสังเกตที่ตัวหน้ากล้องนะครับ โอเค เริ่มมีไฟแวบขึ้นมาแล้วครับ ตัวพอร์ตแลนมีไฟกระพริบแล้วนะครับ แล้วก็กล้องเริ่มหมุนแล้วครับ อ่า โอเค ในการเชื่อมต่อสามารถทำได้ สาม แบบนะครับ แบบแรกก็คือสแกนง่ายสุด สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านล่างนะครับ แบบที่สองคือใช้คลื่นอัลตราโซนิก แบบที่สามก็คือเสียบสายแลนเข้าไป แล้วก็สามารถสแกนเพื่อให้เขาเชื่อมต่อได้เลย หรือใช้ตัว ไอ ดี ของกล้องก็ได้นะครับ มันก็คือ ไอ ดี ตัวเดียวกันกับที่เราสแกนตอนนี้แหละนะครับ โอเค
Please use A P P for Wi-Fi configuration.
เป็น Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็คุณจะสังเกตว่าจะมี Add ไอ พี ซี ตัวนี้ขึ้นมา แสดงว่าก็รุ่นนี้รองรับการเชื่อมต่อแบบ เอ พี Mode นะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาที่แอป ไอ โฟร์ ครับ เมื่อสักครู่อยู่ที่ตรงนี้ก็ต่อไปได้เลย เชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ MacMan ยี่สิบสี่ นะครับ โอเค ยืนยัน มาแล้วเชื่อมต่อแล้วครับ จะเห็น ไอ ดี ของกล้องอยู่ด้านบนนะครับ คุณสามารถใช้ตัวนี้ในการเชื่อมต่อแบบง่ายได้ถ้าไม่มี คิว อาร์ Code นะครับ โอเค มาแล้วครับ สามารถเชื่อมต่อได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมเลื่อนลงมานิดหนึ่งนะครับ เวลาที่เราเปิดไฟแสงขาว แสงขาวจะมีทั้งหมด หก ดวง ก็คือ สอง ดวงด้านซ้ายขวาล่างนะครับ ค่อนข้างสว่างมากเลยนะ โอ้ สว่างขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งรุ่นใหม่ยิ่งสว่างนะครับ ตอนนี้ผมพยายามที่จะทำให้เปิดแสงอินฟราเรดนะครับ ตอนแรกไม่ขึ้นนะ เหมือนกับว่าเขายัง detect เจอความสว่างอยู่นะครับ สว่างนิดเดียว ก็รู้สึกว่าสว่างมากแล้วนะครับ เหมือนกับว่ากล้องรุ่นใหม่ๆ มีความสามารถในการเพิ่มความสว่างได้นะครับทำให้เมื่อสักครู่อินฟราเรดไม่ขึ้น รอสักพักหนึ่งอินฟราเรดจะมีอยู่ทั้งหมด หก ดวงเช่นกันนะครับ ตอนนี้ผมเปิดอินฟราเรดเอาไว้อยู่ จะเห็นว่าภาพเป็นสีขาวดำนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดอินฟราเรดนะ เมื่อปิดอินฟราเรดจะสังเกตดูนะครับ ภาพก็จะเปลี่ยนเป็นสีนะครับ ก็สว่างดี โดยที่ผมยังไม่ได้เปิดแสงนะครับ พอเป็นแสงขาวจะเห็นว่าโอ้โห แสงขาวค่อนข้างสว่างเนี่ยครับ สว่างจนเห็นเป็นสีเลย ก็ถือว่าทำได้ดี ในส่วนของแสงเนี่ยจะจ้ามากนะครับ จ้าสุดๆเลย ลองดูนี่ก็ได้นะครับ อย่างที่เห็นเนี่ย สว่างสุดๆเนี่ยครับ แสงขาวก็ยกให้เลยรุ่นนี้สว่างกว่าทุกรุ่น รู้สึกว่าเหมือนยิ่งตัวใหญ่ยิ่งเพิ่มแสงสว่างมาให้นะครับ ลองมาทดสอบเรื่องของการซูมครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการซูมเลนส์ด้านซ้ายนะครับ มันจะค่อนข้างแตกๆนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเราซูมด้านขวาเนี่ย ก็จะไม่แตกนะครับ เป็นเหมือนกล้องถ่ายรูปที่เราใช้กันแบบมือโปรนะครับ ลองสังเกตดูก็ได้ อ่า นี่นะครับ สักพักหนึ่งก็จะเริ่มโฟกัสใหม่ โอ้โห ชัดมากเลยนะครับ
ผมจะติดกล้องไว้ที่ระเบียงนะครับ ตอนนี้มี ซี เอส หกสิบสี่ ติดอยู่ ซึ่งผมจะติดเพื่อทดสอบเท่านั้น ในการติดก็ติดลักษณะทรงแบบนี้เลยหันหน้าออกนะครับ มุมกล้องก็จะเฉียงลงล่างนิดนึง ลักษณะเช่นเดียวกับ ซี เอส หกสิบสี่ ด้านล่าง ซึ่งตอนนี้สีเหลืองแล้วนะครับ โดนแดดเผา ในการติดก็หันลักษณะแบบนี้ ซึ่งค่อนข้างดูดีเลยนะครับ มาดูภาพจริงกันตอนนี้ผมจะทดสอบซูมไปยังบ้านหลังที่อยู่ไกลๆตรงนั้นนะครับ ค่อยๆซูมไปเรื่อยๆครับ จะเห็นว่ามีการซูมระยะเข้ามาเห็นชัดพอสมควร แล้วก็เราจะแพนไปดูบ้านว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับ ในการซูมเลนส์ตอนนี้ ห้า เท่าแล้ว ค่อยๆโฟกัสจะชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เนื่องจากว่าในวิดีโอจะไม่เห็น digital zoom นะครับ ก็จะโชว์ตัวอย่างให้ ตอนนี้คือเราซูมแบบเลนส์ไปทั้งหมด ห้า เท่าแล้วนะครับ เราสามารถที่จะซูมแบบดิจิตอลได้อีก แบบนี้แหละครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเห็นรายละเอียดหมดเลย รายละเอียดค่อนข้างชัดนะครับ โอเค
มาดูการซูมออกครับ จะเห็นว่าค่อนข้างไกลเลยนะครับ ถอยมาจนสุดจนเหลือมุมปกติ แล้วก็ในมุมของระยะใกล้นะครับ เพื่อดูป้ายทะเบียนลองดู ผมซูมเข้ามายังรถคันสีฟ้านะครับ เพื่อให้เห็นป้ายทะเบียน
เราสามารถที่จะ digital zoom ได้อีก จนเห็นป้ายทะเบียนเนี่ยนะครับ ก็สามารถอ่านออกดูได้ว่าป้ายทะเบียนเป็นอะไร ทั้งทั้งที่อยู่ไกลมากนะครับ
ในจังหวะการซูมออกก็จะเห็นว่าถอยมาค่อนข้างไกลเลยนะครับ ก็เป็นข้อดีของกล้องที่ซูมได้ เราสามารถซูมเลนส์เข้าไปใกล้ๆแบบนี้ แล้วเรายังสามารถ digital zoom เพื่อให้เห็นรายละเอียดได้อีกนะครับ ในมุมกว้างก็จะเห็นชัดเจนว่าแตกต่างจากกล้องแบบซูมไม่ได้ค่อนข้างชัด แต่ก็ด้วยราคาที่สูงกว่าก็จะได้ประโยชน์มากกว่านะครับ
มาดูฟังก์ชันการทำงานของกล้องบ้างนะครับสำหรับตอนนี้คือผมทดสอบกล้องเนี่ยผมไม่ได้เปิด Super เอช ดี นะครับ จริงๆเขามีฟังก์ชันแบบ Super เอช ดี คือชัดมากนะครับ แต่ผมขอแค่ความละเอียดสูงก็พอนะครับ แค่นี้ก็ชัดมากแล้ว คุณก็ลองไปเปิดตัวนี้ใช้เองนะครับ ผมปกติแล้วผมคิดว่าใช้แค่สูงนี้ก็พอแล้วสำหรับในฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ ก็จะมีเหมือนเดิมก็คือมีรูปภาพเป็นอัดวิดีโอแล้วผู้โต้ตอบนะครับ ฟังเสียงแล้วก็ในส่วนของหมุน preset นะครับ ตั้งตำแหน่งให้กล้องแพนไปมานะครับ แล้วก็มีเรื่องของเปิดไฟแสงขาว มีไซเรนนะครับ ไซเรนก็เสียงดังระดับกลางๆประมาณ ไม่ได้ดังสุดเท่าที่ผมเคยรีวิวมาก็จะดังประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดังแล้วนะครับ มาดูถัดไปในส่วนของฟังก์ชันขั้นพื้นฐานก็จะมีตั้งค่ารูปภาพและเสียงก็เหมือนกันครับ แล้วก็มีฟังก์ชันในการปิดเปิดอินฟราเรดนะครับ กลับภาพแนวตั้งแนวนอนโหมดแสงแสดงเวลานะครับ ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของการเข้ารหัสตั้งค่าระดับเสียงปกติจะมาสูงสุดอยู่แล้วครับ ไม่มีอะไร ถัดมาครับเป็นเรื่อง เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ตอนนี้ปิดอยู่นะครับ เราสามารถเปิดตรวจจับได้ ตรวจจับการเคลื่อนไหวทั่วไป ตรวจจับ Personal ก็คือการเคลื่อนไหวของบุคคลนะครับ แล้วก็ติดตาม อันนี้ฟังก์ชันมาตรฐานครับ ไม่ได้มีเซ็นเซอร์ที่เป็นเซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหวนะครับ จะเป็นการตรวจจับผ่านรูปภาพผ่านวิดีโอนะครับ ติดตามร่างกายมนุษย์ แล้วก็กรอบร่างกายมนุษย์ คือถ้าเราเปิดฟังก์ชันการทำงานข้างบนนะครับ เราจะสามารถติดตามการเคลื่อนไหวแล้วก็ตรวจจับได้นะครับ ตรวจจับการออกนอกพื้นที่ ตรวจจับเสียงร้องไห้ ตรวจจับเสียงไซเรนควันไฟ และพวกนี้ก็ฟังก์ชันมาตรฐานครับ แล้วก็รหัสผ่านตัวนี้เชื่อมกับ เอ็น วี อาร์ ได้ เปิดแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ผมอาจจะข้ามเพราะว่าผมรีวิวแล้วก็ทดสอบมาค่อนข้างเยอะแล้ว ฟังก์ชันตัวนี้เป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็สามารถเก็บรูปภาพบนคลาวด์ได้ ปกติสามารถเปิดใช้งานได้ ลองทดสอบฟรี เจ็ด วันได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูถัดไปเรื่องของ Wi-Fi ครับ เช่นเดิมเราสามารถสั่งสลับ Wi-Fi ที่นี่ได้ก็คือกดแล้วก็ใส่รหัส เขาก็จะสลับ Wi-Fi จาก Wi-Fi ชื่อเดิมไปเป็น Wi-Fi ชื่อใหม่ให้ได้ ผ่านตัวแอปนี้เลยนะครับ ส่วนการตั้งค่าบันทึกมีบันทึกได้ สาม แบบ ยี่สิบสี่คูณเจ็ด แล้วก็ตามตารางการบันทึก แล้วก็บันทึกเฉพาะเคลื่อนไหวนะครับ อื่นๆ แสงขาวจะเปิดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเปิดกำหนดตามเวลานะครับ ปกติก็ไม่ค่อยได้เปิดครับ นอกจากว่าจะใช้ส่องสว่างคนหรือมีคนมาต้องการจะเตือนอะไรพวกนี้ครับ สำหรับผมมองว่ากล้องตัวนี้ค่อนข้างจะดูคุ้มค่าดีสำหรับคนที่ต้องการที่จะซูมได้ด้วย แล้วต้องการดูรายละเอียดในภายหลัง แล้วก็ระยะไกลนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยการประกอบมาค่อนข้างสวยนะ ดูค่อนข้างแน่นมีน็อตทั้งหมด สี่ ตัวเนี่ยครับ แล้วก็บริเวณนี้เนี่ยทำได้ดีดูกันน้ำได้แบบค่อนข้างดูทนทานมากเลยถ้าเทียบกับกล้องรุ่นเก่าๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการกล้องที่มีความสามารถในการซูมได้ก็แนะนำตัวนี้นะครับ จริงๆมีหลายรุ่นขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบหน้าตาแบบไหน แล้วก็ประสิทธิภาพยังไงบ้าง ลองมาดูเรื่องของความสามารถในการส่งเสียงเขานิดนึงนะครับ ผมยังขาดในเรื่องของการส่งไซเรนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเปิดไซเรนนะครับ ลองดู นี่นะครับ จะไม่มีไฟกระพริบออกมา เป็นกล้องรุ่นที่ไม่ส่องแสง ไม่มีไฟไซเรนแดงน้ำเงินนะครับ จะเป็นแค่ส่งเสียงเฉยๆ แต่ก็ดัง พอที่จะทำให้คนรู้ตัวว่ามีคนรับรู้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการเอาไว้กันขโมยแล้วก็เอาไว้ส่งเสียงเตือนอะไรพวกนี้ก็แนะนำรุ่นนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการให้สัตว์ตกใจหรือหลังบ้านอะไรพวกนี้ผมไม่แนะนำ เนื่องจากว่าตัวนี้เสียงยังเบาอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นวัตถุประสงค์ในการเอาไว้ส่องคนส่องระยะไกลส่องข้อมูลส่องป้ายทะเบียน ถ้าเกิดจอดอยู่ไกลๆรู้เรื่องอะไรพวกนี้ครับ ตรงนี้แหละนะครับ ห้า เท่าบวกดิจิตอลอีก ห้า เท่านะครับ สามารถที่จะได้รายละเอียด สิบ เท่าเลยครับ ก็เอามาฝากเอามารีวิวให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะมาทดสอบแล้วก็ตอบเพิ่มให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ